ไอ้หมอนนี่แซ่บต้มไก่ก็แซ่บ
ต้มไก่ครับมื้อนี้เมนู ต้มไก่ใส่กัญชา
แล้วก็ใบหม่อนด้วย
สมุนไพรพื้นบ้าน
ใส่เบิดเลยไปเนี่ย
ปลดล็อกแล้วเราก็ใส่ฮะแล้วก็มี
ใบหม่อนใบหม่อน
ข่าตะไคร้ใบกรูดใส่แล้วมะขามเปียกนิดหน่อยแล้วก็ใบหม่อนฮะนิดหน่อย
เดี๋ยวไปก่อน ใส่ไปเลยใส่กันจ้างก็แห้งละ
เอาไก่ใส่ครับเนี่ย
ใส่เลย
เอาใบใส่ครับเนี่ย กินให้มันเมาไปเลย เด็ดอาจจะใบใหญ่ๆใส่ก็ได้หัว <laughs> เมา
บินอีก
เออรูดเอาข้างล่างใส่กันนะย้อนๆเก็บไว้ แสดงว่า ไอเนี่ยแสดงว่ารสชาติใช้ได้แล้วหัวมืออยานาไอแล้ว
ไวจังเลยว่ากินกับข้าวบ้านไทย
ฮะ
ว่ากินกับข้าวบ้านไทย
กินมันก็จะหอมๆแรงๆอย่างเงี้ยแหละว่า โอชากัน โดยช่างหัว ไก่ต้มโอชากัน
ไวจังเลยไปรับเด็กนักเรียนแค่พักเดียว
เฮ้ย
ว่าฉุนแท้
ความเร็วเป็นของปีศาจ อ๋อใส่ได้
มาขายเลยอ่ะ
แล้วก็คนนิดนึงครับให้ใบกัญชามันเข้ากันทั่วๆกัน
คราวนี้ เราก็รอไก่สุกนะพี่น้อง
ใส่เยอะไม่ได้ครับ